สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม My wasan ตอนนี้ช่อง My wasan เปิดรับสมาชิกใหม่แล้วใครที่ต้องการเป็นกำลังใจให้กันกดตรงคำว่าสมัครได้นะครับคนที่เป็นสมาชิกแล้วจะได้ดูคลิปก่อนใครและในอนาคตผมจะลงให้ดูสามตอนต่อวันกราบขอบพระคุณทุกๆคนมากนะครับที่คอยเป็นกำลังใจให้กันสมัครมากันเยอะๆนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ หัวยูเฮาหัวเราะพูดขึ้นว่ามันแตกต่างกันแตกต่างยังไงหวังตงถามอย่างดื้อรั้นหัวยูเฮาตอบว่าเธอทำให้ข้ารู้สึกเหมือนแม่ของข้าทำเนื่องจากเราเป็นพี่น้องกันส่วนเจ้าเพศของเจ้ามันจึงทำให้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เออคือว่าหวังตงต้องการจะพูดอะไรบางอย่างแต่ควบคุมแรงกระตุ้นของเขาเขาพ่นลมหายใจและกล่าวว่า ในขณะที่เจ้ากำลังเพลิดเพลินกับเวลาของเจ้ากับพี่สาวของเจ้าข้ากำลังรอเจ้าอยู่ที่นี่ถ้าพวกเขาไม่ให้ข้ามาหาเจ้าข้าคงกลับไปแล้วหัวอยู่เฮาหัวเราะและพูดว่าเจ้าเรียกสิ่งนี้ว่ารออย่างนั้นเหรอเจ้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าข้าเข้ามาเจ้านอนหลับเหมือนหมูเจ้านั่นแหละคือหมูหวังตงกระโจนเข้าหาหัวยูเฮาหัวยูเฮาหันหลังกลับเพื่อหนีและพูดอย่างเร่งรีบว่าหยุดเล่นได้แล้วไปอาบน้ำก่อนและไปกินข้าวเช้าเรายังคงต้องแข่งขันกัน จะไม่มีการแข่งขันรายบุคคลอีกต่อไปแล้วหลังจากการแข่งขันแบบทีมเมื่อวานนี้โรงเรียนวิญญาณชิงหลัวได้ยอมแพ้ไปแล้วสมาชิกในทีมหลักได้รับบาดเจ็บทั้งหมดพวกเขาไม่รู้จะส่งใครมาสู้กับเราวันนี้เราไม่ต้องไปพรุ่งนี้เราจะพักผ่อนเช่นกันใกล้ถึงรอบชิงชนะเลิศแล้วหลังจากที่รู้ว่าเขาไม่จำเป็นต้องแข่งขันในวันนี้หัวยูเฮาก็ผ่อนคลายดีมากที่วันนี้ไม่มีการแข่งขันเกิดอะไรขึ้นในการแข่งขันรอบรองชนะเลิศอีกคู่หวังตงตอบว่าข้าก็มึนงงเหมือนกันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจากสิ่งที่ผู้อาวุโสคนโตพูดโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราได้เปรียบอย่างท่วมท้นเหนือโรงเรียนราชวงศ์จักรพรรดิแต่การแข่งขันรายบุคคลในวันนี้ยังคงดำเนินต่อไปข้อได้เปรียบอย่างท่วมท้นหัวอยู่เฮารู้สึกกลายเป็นหินโรงเรียนราชวงศ์จักรพรรดิมีจักรพรรดิวิญญาณหนึ่งคนและราชาวิญญาณหกคนโดยไม่คำนึงถึงกลยุทธ์ความสามารถของพวกเขานั้นเหนือกว่าโรงเรียนวิญญาณชิงหลัวหลังจากนึกถึงวิธีที่เจ้าหญิงจิวจิวใช้เครื่องมือวิญญาณอันทรงพลังสองสามอย่างเพื่อพลิกกระแสน้ำไปด้านข้างของเขาหัวยูเฮารู้สึกว่าศีรษะของเขาหนักขึ้นหวังตงพยักหน้าและกล่าวว่าข้าได้ยินมาว่าพวกเขาใช้เวลาน้อยกว่าเราในรอบต่อสู้แบบทีมตั้งแต่ต้นจนจบระดับจักรพรรดิวิญญาณถูกระงับอย่างสมบูรณ์และไม่มีโอกาสข้ายังได้ยินมาว่าหัวหน้าทีมของโรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้เป็นวิศวกรวิญญาณระดับหกเขามีพลังมากหัวยูเฮาข้ามีความคิดหลังจากที่ข้าตื่นนอนเมื่อวานนี้หวังตงเริ่มตื่นเต้นความคิดอะไรหัวยูเฮาถามด้วยความสงสัย หวังตงพูดด้วยเสียงต่ำว่าเจ้าคิดว่าเราถูกมองว่าเป็นหนึ่งหรือสองคนเมื่อเราปลดปล่อยทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเราหรือไม่หัวยูเฮาส่ายหัวด้วยความสูญเสียและตอบว่ามันไม่ง่ายที่จะบอกแม้จะเป็นเพียงหนึ่งคนแต่ความแตกต่างจากปรมาจารย์วิญญาณธรรมดาก็ยังยิ่งใหญ่มาก หวังตงกระพริบตาขนาดใหญ่ที่สวยงามและกล่าวว่าถ้าผู้อาวุโสซูสามารถใช้การสลับที่ลึกลับเพื่อเปลี่ยนเราให้อยู่ตรงกลางของคู่ต่อสู้เราจะสามารถใช้มันได้ทั้งสองคนมีเคมีที่ตรงกันหัวยูเฮาเข้าใจหวังตงทันทีเจ้ากำลังจะพูดว่าข้าเข้าใจแล้วแต่มันเป็นไปได้จริงๆงั้นเหรอหวังตงกล่าวว่าเราจะไม่รู้ถ้าเราไม่ลองค่อยถามผู้อาวุโสซูในภายหลังตกลงหัวยูเฮาตอบทันทีหลังจากที่พวกเขาอาบน้ำและรับประทานอาหารเช้าพวกเขาก็ไปหาซูซานชิและถ่ายทอดความคิดของพวกเขาให้เขาฟัง หลังจากฟังคำอธิบายของพวกเขาอย่างจริงจังซูชานชิก็ส่ายหัวและพูดว่าข้ากลัวว่ามันจะยากมากข้าอาจจะทำได้ถ้าข้ายังคงอยู่ในร่างของเต่าเฉียนอูที่ถูกปลุกให้ตื่นประเด็นก็คือการสลับที่ลึกลับของข้าไม่สามารถสลับใครก็ได้ทั้งหมดข้อกำหนดเบื้องต้นคือคนที่ข้าพยายามจะสลับที่จะต้องไม่มีทักษะวิญญาณประเภทป้องกันที่ครอบคลุมพื้นที่กว้างซึ่งจะป้องกันการเคลื่อนย้ายใดๆมันเหมือนกับว่าข้าล้มเหลวเมื่อเจ้าหญิงจิวจิวใช้ทักษะวิญญาณมงกุฎดาราเมื่อวิญญาจารย์ใช้ทักษะวิญญาณของเขาพลังวิญญาณของข้าจะหมดเร็วเป็นสองเท่าหากข้าต้องการแทนที่เขายิ่งทักษะวิญญาณแข็งแกร่งเท่าไรพลังงานก็จะยิ่งหมดเร็วขึ้นเท่านั้นสิ่งนี้จะดำเนินต่อไปจนกว่าทักษะวิญญาณจะไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไปอย่าแม้แต่จะพิจารณาถึงคำที่ว่าเจ้าเป็นหนึ่งหรือสองคนเมื่อเจ้าทั้งคู่ได้ทักษะล้อมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเจ้าจากความจริงที่ว่าทักษะการล้อมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเจ้านั้นแข็งแกร่งอย่างมากข้าอาจไม่สามารถสลับที่เจ้าทั้งคู่ได้สำเร็จข้าอาจจะประสบความสำเร็จถ้าข้าอยู่ในร่างที่ถูกปลุกให้ตื่นซึ่งจะทำให้ข้าเข้าใกล้ระดับราชาวิญญาณและเสริมด้วยกองกำลังลึกลับใต้พิภพหัวโยเฮาและหวังตงต่างผิดหวังเมื่อได้ยินคำพูดของซูชานชิข้าสามารถใช้ทักษะการสลับที่ลึกลับเมื่อพวกเขาปลดปล่อยทักษะการล้อมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้มันจะเป็นกลยุทธ์ที่ยอดเยี่ยมในการต่อสู้แบบทีมเอาละอย่าคิดมากอีกเลยเมื่ออายุอย่างน้อยเจ้าทั้งคู่สามารถพลิกสถานการณ์ในสถานการณ์วิกฤตได้เจ้าจะต้องการอะไรอีกอาจารย์หวังไม่ยอมให้ข้าถามเจ้าด้วยซ้ำว่าทักษะการต่อสู้ของเจ้าคืออะไรอย่างไรก็ตามข้าเห็นมันในวันนั้นมันทรงพลังมากข้าอยากจะลองถ้ามีโอกาสหวังตงหัวเราะพูดว่าพี่ซูท่านอยากจะลองหนึ่งหรือสองซูชานซี่ตะคอกไร้สาระหนึ่งก็พอเจ้าต้องการให้ข้าตายหรือไม่ขณะที่เขาพูดถึงจุดนี้เขาได้เผยให้เห็นความเจ้าเล่ห์บนใบหน้าของเขาได้พูดต่อว่า เจ้าสองคนต้องการเห็นการต่อสู้ของโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราหรือไม่ แต่เจ้าทั้งสองคนต้องฟื้นตัวเต็มที่เสียก่อน หัวยูเฮาและหวังตงหันมามองหน้ากัน และพวกเขาก็เห็นว่าพวกเขาทั้งคู่เริ่มตื่นเต้น โรงเรียนวิญญาณซิงหลัวยอมรับความพ่ายแพ้และจะไม่เข้าร่วมในการแข่งขันแต่ละรอบ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมการแข่งขันในวันนี้ จึงมีแต่โรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราและโรงเรียนราชวงศ์จักรพรรดิ แม้ว่าหวังหยานจะบรรยายถึงการแข่งขันในโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราแต่พวกเขาไม่ได้เห็นด้วยตัวเองนอกจากนี้ แต่ละรอบยังไม่ใช้เวลามากเกินไป หัวอยู่เฮากล่าวว่าซูชานชิมีแค่เราสามคนงั้นเหรอ ซูชานชิพูดว่าพวกเราสามคนก็เพียงพอแล้ว ทำไมเราต้องการคนจำนวนมากเปื่อยๆและผู้อาวุโสใต้ยังคงพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บอยู่เฮาผู้อาวุโสมาทำอะไรกับเจ้าเมื่อวานนี้หัวอยู่เฮาส่ายหัวและตอบว่าพี่สาวดูแลข้าเป็นอย่างดี ซูชานที่เปิดเผยรูปลักษณ์เดียวกับหวังตงก่อนหน้านี้ พี่สาวงั้นเหรอดีจริงๆ ความคืบหน้าของเจ้ารวดเร็วจริงๆ หัวอยู่เฮากอกตาและพูดว่าพี่ชายซู เรารู้จักกันแค่พี่น้องเท่านั้น เธอบอกว่าถ้าใครกล้ารังแกข้าเธอจะจัดการ ซูชานที่ตัวสั่น เจ้าได้รับประโยชน์มากๆ ไม่สำคัญว่าจะเป็นพี่สาวหรือน้องสาวของเจ้า รีบไปกันเถอะ เรามีเวลาเหลือไม่มากแล้ว ตกลง หัวอยู่ห้าหวังตงและซูชานที่พุ่งออกจากโรงแรมขณะที่พวกเขาถูกขับเคลื่อนด้วยความอยากรู้อยากเห็นของพวกเขา ในฐานะสมาชิกของโรงเรียนซือไดเคอร์ และผู้เข้ารอบสุดท้ายของการแข่งขัน พวกเขาสามารถเข้าสู่สถานที่การแข่งขัน ผ่านทางเดินสำหรับสมาชิกในทีม ณ จุดนี้โรงเรียนราชวงศ์จักรพรรดิและโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราต่างก็เข้ามาในสถานที่การแข่งขันเช่นกัน ขณะที่พวกเขาอยู่ในพื้นที่พักผ่อน และความสนใจของสมาชิกทั้งสองของสถาบันถูกดึงเข้าหาพวกเขาทั้งสาม ขณะที่พวกเขาเข้าใกล้พื้นที่พักผ่อนของโรงเรียนซือไดเคอร์ พื้นที่นี้ก็ไม่ว่างเปล่าเช่นกัน หวังหยานนั่งอยู่ที่นั่น คิ้วของเขาขมวดด้วยความสงสัยเมื่อเห็นทั้งสามเดินผ่านมา อาจารย์หวัง ซูชานที่พาหัวอยู่เฮาและหวังตงไปพื้นที่พักผ่อนของโรงเรียนซือไดเคอร์ก่อนที่จะทักทายหวังหยาน หวังหยานกล่าวว่าพวกเจ้าทุกคนควรจะพักผ่อนไม่ใช่หรือ ทำไมพวกเจ้าทุกคนถึงมาอยู่ที่นี่ อยู่เฮาเจ้าเป็นอะไรไหม หัวอยู่เฮาส่ายหัวและตอบว่าอาจารย์หวังไม่ต้องกังวล ข้าได้ระงับไฟชั่วร้ายของผู้อาวุโสแล้ว เขาไม่ได้เรียกมาเสี่ยวเถาว่าพี่สาวของเขาอีกต่อไป เพราะเขาไม่ต้องการถูกสอบปากคำอีกต่อไป เป็นการดีที่สุดถ้าเขาจะบอกกับทุกคน เมื่อพวกเขามารวมกัน หวังหยานกล่าวว่าเอาละถ้าอย่างนั้น เนื่องจากเป็นกรณีนี้ให้ทุกคนดูพร้อมๆกัน ทั้งสามนั่งข้างเขาและซูซานซี่ถามด้วยความสงสัยว่าอาจารย์หวัง เมื่อวานนี้เกิดอะไรขึ้น ข้าได้ยินเพียงว่ามันเป็นชัยชนะที่ท่วมท้น โรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราจัดการได้อย่างไร หวังหยานเผยรอยยิ้มอันขมขื่นบนใบหน้าของเขาและตอบว่าเจ้ารู้ไหมว่าทำไมข้าถึงไม่ยอมให้พวกเจ้าทุกคนมาดูการแข่งขัน สายตาของซูชานชิเปลี่ยนไปเล็กน้อยพูดว่าท่านกลัวว่ามันจะสั่นคลอนความมั่นใจของเรางั้นเหรอ หวังหยานตะลึงในขณะที่เขาตอบว่าเจ้าฉลาดมากอย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงเหตุผลหนึ่งเท่านั้นอีกเหตุผลหนึ่งก็คือการดูพวกเขาแข่งขันกันไม่มีประโยชน์อะไร น้ำเสียงของเขาจริงจังมากขึ้นในขณะที่เขาพูดว่า เห็นได้ชัดว่าโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราเตรียมความพร้อมมาอย่างมากสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้ให้ข้าชี้แจงประเด็นนี้เนื่องจากพวกเขาเป็นคู่แข่งที่ใหญ่ที่สุดของเราข้าจึงติดตามดูพวกเขาตั้งแต่เริ่มการแข่งขันและดูเกือบทุกรอบที่พวกเขาเข้าแข่งขันแต่เจ้ารู้หรือไม่ว่าข้าค้นพบอะไรพวกเขาไม่เคยใช้กลยุทธ์เดียวกันในแต่ละรอบของการแข่งขันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในระหว่างการแข่งขันแบบทีมบอกข้ามาทีว่าเราจะดูไปเพื่ออะไรมันจะทำให้ความมั่นใจของเจ้าสั่นคลอนเท่านั้น หัวหน้าทีมของพวกเขามารูหลงแข่งขันเมื่อวานนี้เขาเป็นคนไร้ที่ติเขาใช้เครื่องมือวิญญาณระดับเจ็ดจำนวนสองชิ้นเพื่อปราบปรามระดับจักรพรรดิวิญญาณทั้งหมดอีกหกคนใช้เครื่องมือวิญญาณป้อมปราการอย่างง่ายดายลองนึกดูว่าฉากประเภทใดที่เจ้าเห็นเมื่อมีการยิงเครื่องมือวิญญาณป้อมปราการทั้งหกแห่งพร้อมกันวิธีการแข่งขันทั้งหมดเต็มไปด้วยการโจมตีโรงเรียนราชวงศ์จักรพรรดิถูกบังคับให้ออกจากเวทีการแข่งขันโดยอำนาจการยิงที่น่าสะพรึงกลัวก่อนที่พวกเขาจะได้แสดงความสามารถที่แท้จริงของพวกเขา จักรพรรดิวิญญาณของพวกเขาถูกโจมตีในขณะที่เขาก้าวไปข้างหน้าและถูกผลักออกจากเวทีการแข่งขันการแข่งขันสิ้นสุดลงหลังจากนั้น หลังจากได้ยินคำอธิบายของหวังหยานสีหน้าของหัวยูเฮาและอีกสองคนก็เปลี่ยนไปแม้ว่าพวกเขาคาดหวังว่าโรงเรียนวิศวกรรมตะวันตันทาจะมีอำนาจเหนือพวกเขาแต่ก็ไม่ได้คาดคิดว่าพวกเขาจะมีอำนาจเหนือกว่าเช่นนี้หากเป็นกรณีนี้พวกเขาจะต่อสู้อย่างไรหวังหยานกล่าวต่อว่าหลังจากที่ได้เห็นการแข่งขันของทีมเมื่อวานนี้ข้าคิดว่ามันไม่สำคัญอีกต่อไปแล้วเราจะทำให้ดีที่สุดในรอบชิงชนะเลิศซูชานชิถามด้วยเสียงต่ำว่าอาจารย์หวังท่านคิดว่าสมาชิกในทีมหลักของเรามีโอกาสไหมถ้าพวกเขามาเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้ หวังหยานตอบหลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งพูดขึ้นว่ามันคงยากสำหรับพวกเขาซูชานชิถอนหายใจด้วยความโล่งอกและกล่าวว่าเนื่องจากเป็นกรณีนี้อย่าคิดมากเกินไปเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกต่อไปก่อนหน้านี้ท่านไม่ได้พูดถึงว่าเราเสร็จสิ้นภารกิจของเราโดยการทำให้มันมาถึงขั้นนี้งั้นเหรอไม่ว่าเราจะชนะหรือแพ้ในอนาคตเราได้รับมันแล้วเนื่องจากเราเหลือเพียงแค่รอบเดียวเท่านั้นแล้วถ้าเราแพ้ตราบใดที่เราทุ่มสุดตัวล่ะนอกจากนี้นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราสร้างปาฏิหาริย์พวกเราคือโรงเรียนซือไหลเคอร์หวังหยานยิ้มและกล่าวว่าเจ้าค่อนข้างใจกว้างข้าจะโล่งใจถ้าพวกเจ้าทุกคนมีความคิดเช่นนี้เมื่อเจ้าแข่งขันไม่ว่าจะเป็นสถาบันการศึกษาหรือข้าเราจะไม่ใส่ใจกับผลลัพธ์มากเกินไปแต่ถ้าเราแพ้ความคิดเห็นของสาธารณชนจะตกอยู่กับพวกเจ้าทุกคนเนื่องจากพวกเจ้าทุกคนยังเด็กอยู่ข้าเกรงว่าพวกเจ้าจะไม่สามารถยอมรับความพ่ายแพ้ได้ ถ้าเป็นเช่นนั้นข้าจะเป็นคนบาปในสายตาของโรงเรียนซือไหลเคอร์ ซูชันที่หัวเราะพูดว่าไม่มีทางอาจารย์หวังท่านคิดมากเกินไปสถาบันการศึกษาให้โอกาสเราเพราะเราทุกคนมีความมุ่งมั่นและยืดหยุ่นนอกจากนี้เรายังสามารถกลับไปที่สถาบันการศึกษาได้ทันทีหากเราแพ้อย่าบอกนะว่าจะมีคนในโรงเรียนที่พูดพล่อยๆขณะที่พวกเขาพูดผู้ตัดสินมาถึงบนเวทีแล้วจักรพรรดิชิงหลัวก็มาที่นี่เพื่อชมการแข่งขันบนกำแพงเมืองเจ้าหญิงจิวจิวที่พ่ายแพ้ต่อพวกเขาเมื่อวานนี้ก็ยืนอยู่ข้างจักรพรรดิชิงหลัวเช่นกัน หัวยูเฮาสามารถสัมผัสได้ถึงใครบางคนกำลังสังเกตเขาอยู่และเขาก็เงยหน้าขึ้นโดยไม่รู้ตัวเขาเห็นเจ้าหญิงจิวจิวจ้องมาที่เขาใบหน้าที่มีเสน่ห์ของเธอดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความคับข้องใจแต่หัวยูเฮาสามารถสังเกตเห็นสิ่งนี้ได้เพราะดวงเนตรวิญญาณของเขาคนอื่นๆที่อยู่ข้างๆไม่ได้สังเกตสิ่งนี้ณที่บนกำแพงเมืองพี่ชายข้าไม่ค่อยพอใจเราน่าจะสามารถชนะได้เจ้าหญิงจิวจิวประท้วงจักรพรรดิชิงหลัวยิ้มและพูดว่ามีอะไรให้ขุ่นเคืองมันเป็นความจริงที่ว่าเจ้าแพ้เจ้าหญิงจิวจิวไม่มั่นใจขณะที่เธอพูดว่าแต่ข้ายังไม่ได้ใช้ทักษะที่แข็งแกร่งที่สุดของข้า จักรพรรดิชิงหลัวกล่าวว่าแต่ไม่ใช่ว่าเจ้าไม่ต้องการใช้มันนอกจากนี้ผลลัพธ์อาจไม่เปลี่ยนแปลงแม้ว่าเจ้าจะใช้มันก็ตามแม้ว่าหัวยูเฮาและหวังตงจะไม่ปล่อยทักษะวิญญาณที่จัดการมงกุฎดาราเจ้าคิดว่าพวกเจ้าทุกคนสามารถเอาชนะนกฟีนิกซ์นั้นได้หรือไม่วิญญาณยุทธการต่อสู้ของหมาเสี่ยวเถาคือนกฟีนิกซ์ไฟชั่วร้ายและเธอเป็นทายาทของหมาหงจิ้นซึ่งเป็นสมาชิกของจิตประหลาดแห่งซือไดเคอร์รุ่นแรกเธอเป็นจักรพรรดิวิญญาณอันดับที่หกสิบเจ็ดและการฝึกฝนของเธอนั้นดีที่สุดในบรรดาทุกคนในทัวร์นาเมนต์นี้ เจ้าเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ด้วยแม้ว่าราชาวิญญาณทั้งสามคนจะร่วมมือกันพวกเขาก็ไม่สามารถท้าทายเธอได้พวกเจ้าทุกคนจะชนะไหมถ้าเจ้าอ่อนล้า และนั่นจะยิ่งแย่กว่านั้นในแต่ละรอบพวกเจ้าทุกคนไม่มีโอกาสสู้กับหมาเสี่ยวเถาและใต้เย่เหิงได้เลยมันยังคงเกี่ยวกับความแตกต่างของอำนาจในขณะที่โรงเรียนซูไดเคอร์ไม่ได้ส่งตัวผู้เล่นตัวจริงที่แข็งแกร่งที่สุดในครั้งนี้แต่ก็ไม่มีใครสามารถประมาทรากฐานของพวกเขาได้ข้าตื่นเต้นที่จะได้เห็นว่าสิ่งต่างๆจะเป็นยังไงเมื่อเด็กหนุ่มคนนั้นโตขึ้นในอีกห้าปีข้างหน้าเจ้าหญิงจิวจิวถอนลมหายใจและกล่าวว่าข้าไม่รู้ว่าในอีกห้าปีข้างหน้าจะเป็นอย่างไรแต่พวกเขาน่าจะออกจากการแข่งขันครั้งนี้ด้วยความอัปยศของความล้มเหลวโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราทรงพลังเกินไปพวกเขายังเตรียมการอย่างเพียงพอสำหรับการแข่งขันครั้งนี้ด้วยโรงเรียนซูไดเคอร์ก็มีปัญหาเช่นกันแม้ว่าทั้งทีมหลักของพวกเขาจะมาแข่งขันแต่พวกเขาอาจไม่มีโอกาสเลยจักรพรรดิชิงหลัวหัวเราะและกล่าวว่าน้องสาวเจ้ากังวลกับผลการแข่งขันครั้งนี้มากเกินไป โรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราก็เหมือนกับเจ้าจริงจังกับทัวร์นาเมนต์นี้มากเกินไปในเวลาเดียวกันทั้งเจ้าและโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราต่างก็ให้ความสำคัญกับชื่อเสียงและโชคลาภมากเกินไป นั่นเป็นเหตุผลที่เจ้าคิดว่าโรงเรียนซือไหลเคอร์ได้ทำผิดพลาดในความเป็นจริงข้าคิดว่าพวกเขากำลังทำในสิ่งที่มีความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้น เจ้าหญิงจิวจิวงงงวยขณะที่เธอถามว่าความหมายที่ลึกซึ้งคืออะไร จักรพรรดิชิงหลัวถามด้วยเสียงต่ำว่าจิวจิวเจ้าคิดอย่างไรเกี่ยวกับอำนาจของตระกูลซูเจ้าหญิงจิวจิวซึ่งมีชื่อเรียกเต็มๆว่าซูจิวจิวตอบโดยไม่ลังเลว่าเรามีอำนาจมากเรานำกองทหารของจักรวรรดิเพื่อบังคับศัตรูของเราและสลายสายเลือดของฤหาสน์พยัคฆ์ขาวเพื่อเป็นผู้นำของจักรวรรดินี้เพราะอำนาจของครอบครัวเราหายากมากที่จะเห็นตระกูลใหญ่เหมือนตระกูลซูของเราในทวีปนี้แม้ว่าสำนักวิญญาณยุทธจะมีพฤติกรรมที่เลวร้ายพวกเขาก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้จักรพรรดิชิงหลัวพยักหน้าและกล่าวว่าเจ้าพูดถูกตระกูลซูของเรามีพลังมากแต่ทำไมเราถึงเคลื่อนไหวเมื่อจักรวรรดิมีปัญหาเท่านั้นไม่ใช่เพียงเพราะว่าปราชญ์ดูแลที่ซ่อนของเขาเองเราทำเพื่อสะสมกำลังมากขึ้นอย่างไรก็ตามตระกูลซูของเรามีขนาดเล็กลงในช่วง สองสาม พันปีที่ผ่านมาในยุคของเรามีเพียงเจ้าและข้าเท่านั้นที่ได้รับมรดกมงกุฎดาราทีนี้ลองนึกถึงรากฐานของโรงเรียนซือไหลเคอร์โรงเรียนซือไหลเคอร์เติบโตขึ้นในช่วงหมื่นปีที่ผ่านมาและพวกเขายังแอบทำหลายอย่างเพื่อทวีปจักรวรรดิขนาดใหญ่หลายแห่งก็กลัวพวกเขาเช่นกันอย่างไรก็ตามเจ้าคิดว่าใครที่รู้ถึงความลึกซึ้งของโรงเรียนซือไหลเคอร์อย่างแท้จริงและสถาบันการศึกษาที่จัดขึ้นดังกล่าวจะทำให้เกิดข้อผิดพลาดโง่ๆเช่นนี้หรือไม่นอกจากนี้โรงเรียนซือไหลเคอร์สามารถส่งกลุ่มสมาชิกในทีมหลักได้หากต้องการ เจ้าหญิงจิวจิวถามด้วยความสงสัยว่าพี่ชายท่านกำลังพูดว่าโรงเรียนซือไหลเคอร์ไม่ให้ความสำคัญกับการแข่งขันใช่ไหมจักรพรรดิชิงหลัวซูเจียเว่ยส่ายหัวและตอบว่าไม่ใช่แบบนั้นโรงเรียนซือไหลเคอร์อาจไม่สนใจการแข่งขันแต่ข้าแน่ใจว่าพวกเขาให้ความสำคัญกับนักเรียนรุ่นเยาว์กลุ่มนี้มากหลายคนพลาดบางสิ่งไปเนื่องจากการฝึกฝนที่ต่ำแต่ผู้ที่มีสายตาแหลมคมสามารถบอกความสามารถของพวกเขาได้โรงเรียนซือไหลเคอร์อาจละทิ้งโอกาสที่จะเป็นแชมป์การแข่งขันเพื่อฝึกฝนพวกเขาการแพ้ทัวร์นาเมนต์ไม่น่ากลัวสิ่งที่น่ากลัวคือหากไม่มีผู้สืบทอดข้าได้ดูโรงเรียนซือไหลเคอร์แข่งขันกันทุกรอบข้าสามารถพูดได้อย่างเป็นธรรมว่านักเรียนทุกคนมีลักษณะพิเศษของตนเองหากพวกเขาสามารถก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็วภายใน ห้าถึงสิบ ปีโรงเรียนซือไหลเคอร์จะมีอนาคตที่สดใสและนั่นจะยิ่งน่ากลัวขึ้นไปอีกเมื่อเขาพูดมาถึงจุดนี้ซูเจียเว่ยก็หยุดและหันความสนใจไปที่ระยะไกลน้องสาวเจ้าต้องจำสิ่งนี้ด้วยความแข็งแกร่งของสถาบันการศึกษาพวกเขาเคยเป็นผู้นำจักรวรรดิทั้งสามแห่งบนทวีปเพื่อตอบโต้กับจักรวรรดิตะวันจันทราที่บุกรุกเข้ามาพวกเขายังต่อต้านคลื่นของสัตว์วิญญาณจากป่าใหญ่ชิงโตหากปราศจากพวกเขาในฐานะกองกำลังรักษาเสถียรภาพที่พรมแดนระหว่างจักรวรรดิของเรากับจักรวรรดิวิญญาณสวรรค์จักรวรรดิตะวันจันทราก็จะเคลื่อนไหวไปแล้วเอาละมาดูการแข่งขันกันเถอะณจุดนี้การแข่งขันได้เริ่มต้นขึ้นแล้วอาจมีคนสงสัยว่าโรงเรียนราชวงศ์จักรพรรดิมีความขุ่นเคืองจากความอับอายหรือไม่สมาชิกคนแรกที่เข้าแข่งขันคือหัวหน้าทีมของพวกเขาซึ่งเป็นจักรพรรดิวิญญาณเขาเป็นคนจับฉลากให้กับพวกเขาเมื่อวานนี้ โรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราส่งเยาวชนที่สูงและผอมเพรียวขึ้นมาภายในพื้นที่พักผ่อนหวังหยางแนะนำหัวยูเฮาและคนอื่นๆให้รู้จักผู้เข้าแข่งขันด้วยความคุ้นเคย หัวหน้าทีมโรงเรียนราชวงศ์จักรพรรดิชื่อของเขาคือเจียงผิงและเขาเป็นจักรพรรดิวิญญาณพลังวิญญาณของเขาอยู่ระหว่างอันดับที่หกสิบเอ็ดและอันดับที่หกสิบสอง และเขาเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ของโรงเรียนราชวงศ์จักรพรรดิที่จะกลายเป็นจักรพรรดิวิญญาณก่อนอายุครบยี่สิบปีด้วยเหตุนี้เขาจึงหยิ่งผยองอย่างมากวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาคือค้อนสะเทือนสวรรค์ซึ่งทรงพลังมากในบรรดาวิญญาณยุทธการต่อสู้ประเภทโจมตีข้ารู้จักแต่ค้อนเท่าเทียนของหวังตงเท่านั้นที่สามารถระงับวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาได้ โรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราได้ส่งหนึ่งในสมาชิกทีมหลักของพวกเขาขึ้นไปชื่อของเขาคือไมเคิลและเขาเป็นวิศวกรวิญญาณระดับห้าเขามีกลยุทธ์มากมายและข้าไม่มีทางประเมินเขาได้ในรอบที่แล้วเขาจะต่อสู้แทบทุกครั้งเขาเป็นคนที่มีความมั่นคงมากและไม่เคยทำผิดพลาดเลยเมื่อทำการแข่งขัน คำกล่าวอ้างของหวังหยานว่าเขาไม่เคยทำผิดพลาดใดๆเลยเป็นการประเมินเชิงบวกอยู่แล้วขณะที่เขากำลังแนะนำพวกเขาการต่อสู้ได้เริ่มต้นขึ้นบนเวทีแล้วไมเคิลได้ปล่อยเสียงดังกล่าวเป็นชุดแล้วขณะที่ผู้ตัดสินตะโกนเพื่อส่งสัญญาณให้เริ่มการแข่งขันแผ่นโลหะสีฟ้าสดใสปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็วจากด้านหลังของเขาและปกคลุมร่างกายของเขาทั้งหมดราวกับว่าเขาสวมชุดเกราะคลุมร่างกายของเขาแผ่นโลหะปรากฏขึ้นจากเอวและขาของเขาเช่นกันหลังจากที่แผ่นโลหะสีฟ้าสดใสปกคลุมร่างกายของเขาทั้งหมดเจียงผิงก็รีบวิ่งเกินครึ่งทางแล้วไมเคิลสวมชุดเกราะหนักหลังจากสวมชุดเกราะแล้วร่างกายของเขาดูเหมือนจะขยายออกไปประมาณสามฟุตโลหะสีน้ำเงินสว่างวาบและลูกบอลแสงสีขาวส่องออกมาจากหน้าอกและท้องของเขาเห็นได้ชัดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นรูปแบบหลักของเครื่องมือวิญญาณของเขาเครื่องมือวิญญาณที่ปกคลุมร่างกายของเขาทั้งหมดคืออะไร เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ